เรื่องทรัพย์มรดกนั้น เมื่อ พ่อแม่มีทรัพย์มรดกจำนวนมากมายหรือ จำนวนแค่ไหนก็แล้วแต่มากน้อย <coughs> นะครับ ต่อมาก็จะต้องมีการร้องขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดก <coughs> เมื่อ ได้เมื่อศาลได้มีคำสั่งให้บุคคลใดเป็นผู้จัดการมรดกแล้ว <coughs> ผู้จัดการมรดกมีหน้าที่จะต้อง แบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาททุกคนมีส่วนเท่าๆกัน ภายในระยะเวลา อันสมควรก็ถือว่ารวดเร็วที่สุดนะครับ <coughs> ปกติภายในหนึ่งเดือนก็จัดการได้แล้ว นอกเสียจากทรัพย์สินนั้นไปติดจำนองอยู่ ซึ่งทรัพย์มรดกนั้น หากทายาททุกคน มีความรักใคร่ปรองดองกัน ก็สามารถที่จะแบ่งสรรปันส่วนกันได้มรดกไม่สามารถที่จะแบ่งให้เท่ากันตามที่กฎหมายกำหนดได้แต่เมื่อทายาทตกลงกันได้ว่า บุคคลใดเอาส่วนตรงไหน ทิศเหนือทิศใต้ ก็สามารถที่จะตกลงกันระหว่างทายาทได้แต่การตกลงนั้นก็จะต้อง มาทายาทจะต้องมาประชุมแล้วก็ได้มีการทำบันทึกข้อตกลงแล้วก็ไปแบ่งกันที่สำนักงาน ที่ดิน <coughs> หากกรณี เกิดขึ้นแล้วก็หลายหลายเรื่องด้วยกันเกิดขึ้นผู้จัดการมรดก เกิดความไม่โปร่งใส นะครับ การร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกนั้นหาก มีผู้ร้องขอจัดการมรดกเพียงคนเดียว ทายาทอื่นเห็นว่าผู้จัดการมรดกคนนั้นเป็นคนมีนิสัยไม่ซื่อตรงหรือ คดโกง ไม่รักษาคำพูด หรือเข้าลักษณะหัวหมอนะครับ ทายาทคนอื่นๆ <coughs> สามารถที่จะร้องขอ เป็นผู้จัดการมรดกร่วม เพื่อที่จะเข้าไปให้มีการจัดการมรดกร่วมกันการ ทำนิติกรรมการโอนหรือ การแบ่งทรัพย์สินสามารถที่จะ ตกลงกันได้สองคนเพราะเป็นผู้จัดการมรดกร่วม แต่กรณีที่ เป็นผู้จัดการมรดกเพียงคนเดียวนะครับ ซึ่งผู้จัดการมรดกเมื่อได้รับคำสั่งให้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็จะนำทรัพย์สินนั้น ไปโอนที่สำนักงาน ที่ดินเพื่อมาเป็นชื่อของตนเองในฐานะผู้จัดการมรดก เมื่อเป็นชื่อของตนเองแล้วก็แล้วก็โอนต่อไป ไปเป็นชื่อของตนเอง เป็นการเฉพาะตัว ปัญหาเกิด กรณีที่โอนจาก ในฐานะผู้จัดการมรดกมาเป็นชื่อของตนเองเฉพาะตัวนี่แหละครับ เมื่อโอนเป็นชื่อของตนเองแล้วก็นำไปจำนองไว้กับสถาบันการเงิน ซึ่งการจำนองนั้นก็จำนวนจำนองไว้ในราคาที่สูงด้วย แล้วทายาทคนอื่นเขาไม่รับรู้หรือเขารับรู้แล้วแต่เขาไม่ได้คัดค้าน การที่ทายาทคนอื่นรับรู้ไม่คัดค้านก็ถือว่าเป็นการยินยอม ไปโดยปริยายนะครับ แต่เมื่อต่อมาระยะหลังทายาทก็ได้มาทวงถามตลอดว่าให้แบ่งทรัพย์สินให้กับทายาท ให้ถูกต้องเรียบร้อยได้แล้วแต่ผู้จัดการมรดกก็ได้ ขอปัดผ่อนด้วยมาเพราะ ด้วยเหตุผลที่ว่าติดจำนองธนาคารอยู่ซึ่งเป็นตัวเงินที่สูงมากไม่สามารถช่วงระยะเวลานี้ไม่สามารถที่จะนำเงินไปไถ่ถอนได้ก็เลยขอปัดผ่อนด้วยมา การขอปัดผ่อนด้วยเรื่อยมานี้ก็กินระยะเวลาไป ห้าหกเจ็ด อ่าหกเจ็ดปีนะครับ การที่กินเวลาไป หกเจ็ด ปีนี้ถือว่ามันเข้ามาเกี่ยวข้องกับอายุความในฐานะที่ ทายาทคนอื่นจะร้องขอ ให้มีการแบ่งปันทรัพย์มรดกนั้น ได้หรือไม่ ก็เลยเกิดปัญหาเกิดคดีมีการฟ้องร้องกันระหว่างทายาททายาทคนอื่นก็ได้ยื่นฟ้อง ผู้จัดการมรดกขอให้แบ่งทรัพย์สิน ให้แก่ทายาทคนอื่นให้ถูกต้องเพราะ ผู้จัดการมรดกไม่ปฏิบัติตาม ไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้ฟ้องขอให้แบ่งทรัพย์มรดก โดยมีการนำสืบพยาน ซึ่งโจทก์ซึ่งเป็นทายาทที่มาฟ้องผู้จัดการมรดกนั้น ก็ไม่ได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ไม่ไม่ได้เข้ามาครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินเพราะเขานั้นอยู่ต่างจังหวัดทำงานของตนเองอยู่ ไม่มีเวลาเข้ามา ทำประโยชน์ในที่ดิน เมื่อตนเองยื่นฟ้องขอให้แบ่งทรัพย์มรดกให้ถูกต้อง ผู้จัดการมรดกก็ได้เข้ามาต่อสู้คดีว่าตนเองนั้นได้ครอบครองเป็นเจ้าของและก็ขาดอายุความ ฟ้องร้องเกินระยะเวลาหนึ่งปีและเกินห้าปี เมื่อมีการต่อสู้คดีก็ได้มีการ สืบพยานทั้งทั้งสองฝ่ายก็ได้ ก็ได้มีความเห็นวินิจฉัยในคดีนี้ออกมาว่า โจทก์ซึ่งเป็นทายาทได้มาฟ้องผู้จัดการมรดกให้แบ่งทรัพย์สิน ในฐานะผู้จัดการมรดกให้ถูกต้อง ซึ่ง เมื่อโจทก์ยื่นฟ้องนั้นโจทก์ซึ่งเป็นทายาท เห็นว่าจำเลยเป็นผู้จัดการมรดกนำทรัพย์สินนี้ไปจำนอง แต่โจทก์นั้นไม่ได้คัดค้านและโจทก์ก็ได้ขอให้จำเลยแบ่งทรัพย์มรดก มาตลอดแต่จำเลยนั้นขอปัดผ่อนเรื่อยมา แต่โจทก์ไม่ได้ยื่นฟ้องเพื่อขอแบ่งมรดกภายในระยะเวลาหนึ่งปีตามที่กฎหมายกำหนด ศาลก็เลย มีความเห็นว่าคดีนี้ ขาดอายุความ ในการร้องขอแบ่งทรัพย์มรดกในฐานะในฐานะทายาทนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ด้วยปัญหาที่โจทก์ซึ่งเป็นทายาทนั้นได้มาตั้งประเด็นตั้ง คำฟ้องว่าขอให้ จำเลยผู้จัดการมรดกนั้นแบ่งทรัพย์มรดกให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด ก็เลยมีคำพิพากษาออกมาว่าคดีขาดอายุความ แต่ถ้าโจทก์ตั้งประเด็นตั้งคำฟ้องในเรื่องอื่นซึ่งไม่ใช่ขอแบ่งทรัพย์มรดกนะครับแต่ฟ้องในฐานะทรัพย์มรดกนั้น คดีน่าจะมีคำพิพากษาออกมาผลออกมา ศาลน่าจะให้แบ่งทรัพย์มรดกได้นะครับ คดีเรื่องนี้ก็คือคือข้อผิดพลาดที่โจทก์ตั้งเรื่องต่อตั้งเรื่องประเด็นในการในการยื่นฟ้องประเด็นในการ กำหนดในการฟ้องต่อศาลนั้นปิดประเด็นปิดเงื่อนไขคดีก็เลยผิดพลาดนะครับ ในเรื่องมรดกนั้นเมื่อเราให้บุคคลใด เป็นผู้จัดการมรดกแล้ว เราในฐานะทายาท ก็จะต้องเร่งรัด ให้ผู้จัดการมรดกนั้นรีบจัดการแบ่งทรัพย์มรดกให้ถูกต้อง ภายในระยะเวลา อันรวดเร็วนะครับอย่าไว้ใจ ผู้จัดการมรดก เพราะอาจจะเกิดปัญหา ดังเช่นคดีนี้ได้นำไปจำนองในราคาที่สูงแล้วไม่มีเงินไปไถ่ถอนจำนองก็ไม่สามารถที่จะนำมาแบ่ง ปันทรัพย์มรดกได้ หรือว่า มายื่น ขอให้ มีการแบ่งในฐานะที่ยังติดจำนองอยู่แต่แบ่งในฐานะติดจำนองตนเองก็ต้องรับส่วนจำนองในที่ดินนั้นด้วย ปัญหาเกิดขึ้นมากมายในเรื่องทรัพย์มรดกเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนและเป็นปัญหาโลกแตก มีวิธีป้องกันอย่างเดียวก็คือว่าอย่าไว้ใจ บุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง อะไรที่เป็นทรัพย์สินอะไรที่เป็นผลประโยชน์ต้องรีบจัดการให้ถูกต้อง เสร็จภายในเวลาอันสมควรนะครับอย่าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานและอาจจะทำให้เรานั้นเสียหายเสียประโยชน์ แล้วก็เสียเปรียบทุกเรื่องไปนะครับหากถ้ามีปัญหาในเรื่องมรดกแบ่งอย่างไร แบ่งถูกต้องหรือไม่ต้องทำอย่างไรบ้างการจัดการมรดกต้องเป็นผู้จัดการมรดกกี่คน การทำพินัยกรรมต้องทำอย่างไรบ้างรีบไปปรึกษารีบไปหาทนายความที่ท่านรู้จักแต่ถ้าไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐเมืองนครยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday.
Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.